เป็นปลาทูหนึ่งทนเจ้าพี่น,ออน้องอันต้มอ,อันต้มน้ำได้ไฮน้ำเดียดได้พี่น้องแยกตัวนี้ตัวใหญ่หพี่น้องตัวใหญ่นีนอีกหนึ่งปลาทูพี่น้องบัดนี้มาหนึ่งปลาทูพี่น้องมาหนึ่งปลาทูกินเผาได้แล้วทูพี่น้องแรกเอาไปตองห้องกันพี่น้องห้องซื่งกันห้องซื่งกัน ชิ oatmeal, ่นหน่อยพี่น้องเราเอาผงนวดใส่ปลาทุ่ดีห้าโมเกนยาแล้วเอาออกกัดออกกัดน้าแล้วใช้ผงนวดจังหน่อยพี่น้องนวดจิ๋นนวดผงนวดพี่น้องผงนวดได้นนวดจ้ะเอาใจผงนวดมานวดแตนวดคือนเกาหลหลังแกเสียเทียมแล้วพี่น้อง พี่ที่หนึ่งพี่น้องหกักหัวพี่น้องหกักหัวมันหกักหัวานมันโลง่งหกักหัวลงพี่น้องหักหัวานก็เป็นปลาทูหนึ่งนจนต่พี่น้องแง่งามคืออย่างนี้ bon. ก็บ้างหักมันงามงามงก็บ้างวันนี้ก็ไปตองอีกสั่นหนึ่งห้องอีกทั้งครึ่งพี่น้องประมาณได้สั่นหนึ่งแล้ว แอีกสั้นหนึ่งจะรับมาท่านนี้สั่นละสามโตพี่น้องสั่นละสามโตสองสั้นแล้วพี่น้องสองสั่นแล้วก็เป็นองห้องอีกพี่น้อง อันต้มอันต yeah, ้มน e really? ้ำได้ไฮน้ำเดียดได้พี่น้องไก่ใส่แห้งใก่ไฟแห้งเนี่ยพี่บอกเป็นปลาทูโอ้ตัวเดียดตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่หะหวนพี่น้องเป็นปลาทูหนึ่งแก้วต้มเต้าหนึ่งช้อนเส้นพี่น้องพี่น้อง จะเป็นบรรทูนหนึ่งหนึ่งจ้ะฮะัวแม้ว่าห้ามฮะทัวรไม่ไหวกันนิดหนึ่งมากี่หนึ่แต่ในชั้นสองตัวก็ไปจองห้องมันกับน้ำมันกับพัดติดกัน ใจอีกซิ่งหนึ่งชิ่งหนึ่งอีกนีสองซิ่งีพี่น้องพี่น้องมันกะงามันะพี่น้องมองดูปลาทู่อืปละทูหนึ่งพี่น้องอ่ะงไป้อ่อนหนึ่งปอ่อนพี่น้องหนึ่งปอ่อนได้หนึ่งไป้ยแยงเนี่ยเป็นปลาทูหนึ่งพี่น้องปิดปาโอ้พี่น้องไงไงอีมอนี่หนึ่งอีกซึ่งหนึ่งพี่น้องินี่กันหนึ่ง มีุกแล้วเขากะมันเย็นแล้วเขาใส่ถังฟิดตไปจะพม่น้องไกินไปไปกินกินกับป้่นผักป้่นหยางชั่วหนึ่งไปิ้มนัวนี่ต้มโตั๊ะต้มโตไปต้มห้องอีกสางหึ่ง ซึ S <S so, <S <S ่งม uh ีสองหลันพี lier, u, <S <S like boils, ่น้องม่อย่าน้อยเนอ่ยกระถูหนึ่งก็ปพี่น้องเด้อพี่น้องในสองซึ่งพี่น้องได้จะใส่ไก่แห้งได้ใส่ไกแห้งเลยระทูแตกบ้างเนี่ยเรียบร้อยพี่น้องโกยเสียเชื่อมหากลย หนึ่งุกแล้วไครบังได้พี่น้องเด้พี่น้องเอ้ยหนึ่งปลาทูลแล้วแล้วพี่น้องหนึ่งปลาทูซุกแล้วมาก็เป็นปลาทูหนึ่งชนตะพ่น้อง่นดูอ่ะอันนี้เียโตซึ่งหนึ่งซึ่งนี่งิ๊ก็โตพี่น้องซุกแล้วพี่น้องซุกแล้วงามบอเมืเ่ว่างามบอปลาทูหนึ่งค่อยเอ้ยมันจะงามจะเนาะมึงดูบ่มไม่แตกเลยพี่น้องบ่ไม่แตกพอหนึ่งไฟอ่อนๆมันจะปอแตก หนึ่งใบอ่อ,อนบ่อนบพี่นอ้องม,มันเย็นแล้วก็ใส่ถาดใ้ใส่ถาดแล้วก็ห้องไปตองไปตองแล้วก็อัดจ่องฟิไว้พี่น้องงามบอกอดอูงามตัวดูก็เป็นปลาทูหนึ่งแต่พีน่น้องนัวแซบเพราะปต้ตองไปสี่เขากินพี่น้องเขาไม่เห็ดกินเองเลย ชิ้เข่งหนึ่งเค่งหนึ่งกับเมื่อไรบาทอันนี้เขาซื้อเป็นกิโลสองกิโลกันเท่ามีซึ่งใหญ่ใหญ่เห็ดเ่าซื้อกอบผว้ใหญ่ใหญ่เห็ดเป็นซี่หาโลเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเป็นซี่หาโลโอ้ยสนุกกินพี่น้องแซ่จ่องฟิดใบถ้ามันสุกแล้วมันเย็นแล้วเาใส่ใบตองพอไใบตองพอมใบตองอะพรอใบตองละแซ่จ่องฟิดเป็นสันเป็นจันไบพี่น้องโอ้ยใบกินนั่นนั่ใดกระไดวลาเราออกอยากกินเทาก็ออกมากให้มันหายเย็นแล้วมันหายแข็งแล้วเขาก็มัดทอดมาหนึ่งมากปนมาแก้วพี่น้องเอ้ย เนียงนี่ก็ของเหนียวพี่น้องเอ้ยสิมันง,ง,งามพี่น้องอน,นั่นบ่ธรรมบดาที่พี่น้องสิโยกออกจากเตาแล้วเพราะว่าเตามันหอนเตามันหอนพี่น้องเป็นประทูนหนึ่งทอนตัวพี่น้องมุจจาว่างามบองามบอซึ่งนนีนเต็มเลยมันซึ่งไงก่อนนี้มีันซีตัวทั้งไตสองตัวทั้งไตสองตัวพี่น้องอเป็นประทูนหนึ่งทอนตัวพี่น้องเอ้ย ตั้งงามแต่พี่น้องเ้อพี่น้องกดไหลก็แช่เด้ออีน้อยเขาจะไปเก็บผักกระลังปงลหรอพี่น้องพักซี่ล้อมกระลังออกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งโอ้ยพักหลายพี่น้องพักซี่ล้อมพักอ่ากระพักติวฝรั่งพักติวฝรั่งไมาแกงส้มแซ่ลาต้มแซ่บพี่น้องพักอ่ะพักสสเดาฝรั่ง ผักบุงฝรั่งพี่น้องมีมัดทุกอย่างเดียวขอยพาดเป็นเจ้าไปเก็บมากินกับกล้ปลาทูนี่แหละกินกับเมี่ยงปลาทูนี่แหละพร่องเห็ดเมี่ยงปลาทูกินได้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ขไปเด้อกดติดตามไปได้พี่น้องมึงปลาทู่ซุกแล้วอื่ไปอาบน้ำกันพี่น้องอาบน้ำอื่นไปเห็ดงานมนีดมือหยุดอื่นไปเห็ดงานพี่น้องแล้วเสาร์อาทิตย์นายยุเดี๋ยวข่อยไปหาทายทิพย์เจ้าเบิ่งเด้อพอกันคลิปไม่ได้พี่น้องเด้อสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีจ้า